พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนำข้าราชการและเกษตรกรชาวสวนผลไม้จังหวัดระยองเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลผลิตทางการเกษตรของจังหวัดระยอง ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีจะเสด็จเยือนสมาพันธรัฐสวิสและสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการเสด็จเยือนครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีจะทรงงานทางวิชาการด้านวิจัยเคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติและแสวงหาความร่วมมือด้านการเรียนการสอนระดับบัณฑิตศึกษาทางเคมีระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์และมหาวิทยาลัยเจนีวาณมหาวิทยาลัยเจนีวานครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิส สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีจะเสด็จโดยเครื่องบินของสายการบินสวิสอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ แอล เอ็กซ์ หนึ่งแปดหนึ่ง ออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีและจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของสายการบินสวิสอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ แอล เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์ ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทอดพระเนตรการเจรจาธุรกิจการค้าภาพยนตร์และบริการเกี่ยวเนื่องของประเทศไทยในงานมาเช่ดูฟิล์มเมืองคานส์สาธารณรัฐฝรั่งเศสโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังปาเลเดเฟสติวัลเดคาน เมืองคาน สาธารณรัฐฝรั่งเศส ทอดพระเนตรการเจรจาธุรกิจการค้าภาพยนตร์และบริการเกี่ยวเนื่องของประเทศไทยที่ Thailand Pavilion ในงาน Marché du Film ซึ่งจัดขึ้นระหว่างงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ สองพันยี่สิบห้า Cannes Film Festival สองพันยี่สิบห้า โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นำผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ละครโทรทัศน์และบริการเกี่ยวเนื่องของไทยเข้าร่วมงาน Marché du Film ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยปีนี้เป็นครั้งที่ สิบเจ็ด เพื่อขยายโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการไทยในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ละครโทรทัศน์และบริการเกี่ยวเนื่องผ่านการสร้างเครือข่ายกับคู่ค้าในระดับนานาชาติการเจรจาการค้าอย่างเป็นรูปธรรมรวมถึงการส่งเสริมภาพลักษณ์ความพร้อมและศักยภาพของอุตสาหกรรมไทยให้เป็นที่รู้จักในตลาดต่างประเทศ ซึ่งนำไปสู่การเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและการส่งออกในกลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์อย่างยั่งยืน โดยปีนี้มีผู้ประกอบการไทยสองบริษัทเข้าร่วมกิจกรรมเจรจาการค้าแบ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรายการและละครโทรทัศน์สามบริษัทเช่นซีรีส์ Girl Love หญิงรักหญิงซีรีส์วายชายรักชาย มีบริษัทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายภาพยนตร์แปดบริษัทมาร่วมงาน โดยได้นำภาพยนตร์ประเภทต่างๆมาเสนอในตลาดภาพยนตร์อาทิภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลนานาชาติจำนวนสามรางวัลและจะส่งเข้าประกวดอย่างต่อเนื่องจนถึงสิ้นปี และยังมีภาพยนตร์สืบสวนสอบสวนภาพยนตร์เกี่ยวกับวัยรุ่นรวมทั้งภาพยนตร์สยองขวัญหรือหนังผีของไทยซึ่งเป็นที่นิยมของนานาชาติมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งผู้ประกอบการชาวยุโรปต่างถามหาเพราะหนังผีไทยมีลักษณะที่โดดเด่นสนุกน่าตื่นเต้นและมีผีหลายประเภท กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศยังนำบริษัทผู้ให้บริการเกี่ยวเนื่องกับภาพยนตร์มานำเสนองานในตลาดภาพยนตร์หนึ่งบริษัทซึ่งเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จจากการร่วมงานกับสตูดิโอต่างประเทศในการผลิตภาพยนตร์ฮอลลีวูดเช่นการทำ Visual Effects ซี จี Post Production Pre Production และยังเป็นบริษัทที่ผลิตภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทำเงินมากที่สุดในโลก ผู้ผลิตภาพยนตร์ซีรีส์รายการละครโทรทัศน์และผลงานที่เกี่ยวเนื่องกับภาพยนตร์ที่เข้าร่วมงานครั้งนี้ต่างมีความภาคภูมิใจที่ได้เผยแพร่ประเพณีวัฒนธรรมไทยภูมิประเทศที่สวยงามของประเทศไทยฝีมือการผลิตความสามารถของผู้กำกับและนักแสดงผ่านทางผลงานของตนเองเพื่อพิสูจน์ให้นานาประเทศได้ชื่นชม โดยมองว่าเป็นการร่วมกันพัฒนาอุตสาหกรรมบันเทิงของประเทศไทยและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทย การมาจัดแสดงผลงานที่มาเช่ดูฟิล์มยังช่วยให้ผู้ประกอบการได้พบลูกค้าทั้งรายเก่าและรายใหม่เพิ่มมากขึ้นซึ่งแต่ละบริษัทพร้อมเปิดใจที่จะร่วมงานกับทีมงานต่างประเทศ จากการส่งเสริมของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ในการนำผู้ผลิตภาพยนตร์เข้าร่วมงานมาเช่ดูฟิล์ม ซึ่งสรุปผลการเจรจาการค้าระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนนัดหมายของการเจรจาการค้า หนึ่งร้อยหก นัดหมาย เกิดมูลค่าทันทีกว่า สิบสองล้านเจ็ดหมื่น บาท และภายใน หนึ่งถึงห้า ปี รวมประมาณการมูลค่าการเจรจาการค้าทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้านเจ็ดแสนบาท ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจับคู่เจรจาธุรกิจรวม สามร้อยสี่สิบสาม คู่ ผลการเจรจานำไปสู่การซื้อขายและร่วมลงทุนถ่ายทำภาพยนตร์ มีมูลค่ากว่า หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งถือเป็นการช่วยผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทย สู่สายตาชาวโลกได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยมีประเทศคู่ค้าที่สำคัญอาทิ จีน เกาหลี สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส อินเดีย เวียดนาม ฮ่องกง ญี่ปุ่น ไต้หวัน ทั้งนี้ Marché du Film หรือ Film Market เป็นตลาดซื้อขายลิขสิทธิ์ภาพยนตร์ระดับโลกที่ใหญ่และทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรป จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีควบคู่กับงาน Cannes Film Festival งานเทศกาลภาพยนตร์ที่เก่าแก่และมีชื่อเสียง ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ภาพยนตร์ไทยเรื่องผีใช้ได้ค่ะ ได้รับการคัดเลือกให้เข้าประกวดในสาย Critic Week ในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ สองพันยี่สิบห้า โดยเป็นภาพยนตร์ที่ได้รับงบประมาณการผลิตและการสนับสนุนต่างๆจากสำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรม สร้างสรรค์ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม ในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมภาพยนตร์สารคดีและแอนิเมชันยังได้ร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆ ในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้พระราชทานกำลังใจแก่ผู้ผลิตภาพยนตร์ ซีรีส์ รายการ ละครโทรทัศน์ และผลงานที่เกี่ยวเนื่องกับภาพยนตร์ และเป็นตลาดซื้อขายลิขสิทธิ์ภาพยนตร์ระดับโลกที่ใหญ่และทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรป จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีควบคู่กับงาน Cannes Film Festival งานเทศกาลภาพยนตร์ที่เก่าแก่และมีชื่อเสียง ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ภาพยนตร์ไทยเรื่องผีใช้ได้ค่ะ ได้รับการคัดเลือกให้เข้าประกวดในสาย Critic Week ในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ สองพันยี่สิบห้า โดยเป็นภาพยนตร์ที่ได้รับงบประมาณการผลิตและการสนับสนุนต่างๆจากสำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรม สร้างสรรค์ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม ในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมภาพยนตร์สารคดีและแอนิเมชันยังได้ร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆ ในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้พระราชทานกำลังใจแก่ผู้ผลิตภาพยนตร์ ซีรีส์ รายการ ละครโทรทัศน์ และผลงานที่เกี่ยวเนื่องกับภาพยนตร์ และทรงติดตามผลงานผ่านทางช่องทางต่างๆ อยู่เสมอ ทรงมีความยินดีที่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยก้าวสู่สากล และเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน